สวัสดีครับผมบอย BORN TO BEER นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการเปรียบเทียบระหว่างถังหมักสองแบบนะครับนั่นก็คือแบบธรรมดาแบบนี้นะครับกับถังหมักของ Fermzilla นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามการทำเบียร์ของผมก็จะเห็นว่าแรกๆเนี่ยผมจะใช้ถังหมักแบบนี้นะครับโดย process ปกติของการหมักเบียร์ก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ สิบสี่ วันนะครับหลังจากที่เราหมักเบียร์ สิบสี่ วันเนี่ยเบียร์ของเราก็จะมีแอลกอฮอล์เกิดขึ้นมานะครับผมแต่ว่าเบียร์มันจะยังไม่มีความซ่านะครับเราจะต้องเอาเบียร์ไปบรรจุลงขวดนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลแลคโตสลงไปจากนั้นก็เก็บไว้อีก สิบสี่ วันเบียร์ของเราถึงจะมีความซ่าขึ้นมานะครับนั่นก็หมายความว่าใน process การทำเบียร์ปกติเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับแต่ถ้าเราใช้ถังหมักของ Fermzilla หมักในระบบปิดเราจะสามารถเก็บแรงดันในระหว่างที่เราหมักได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถลดระยะเวลาในการทำเบียร์จากเดือนหนึ่งเนี่ยให้เหลือแค่ สิบสี่ วันได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการเปรียบเทียบแต่ละขั้นตอนของการใช้อุปกรณ์สองตัวนี้นะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนกำลังเล็งอยู่จะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับเริ่มจากวันแรกของการทำเบียร์นะครับเราก็จะเอามอลต์มา mashing นะครับเพื่อสกัดน้ำตาลออกมานะครับก็จะได้เป็นน้ำ wort ออกมานะครับผมจากนั้นก็จะเอาน้ำ wort ไปต้มนะครับแล้วก็ปรุงรสชาติด้วย hop เสร็จแล้วก็จะเอาน้ำ wort ไปลดอุณหภูมิเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเทน้ำ wort ลงถังหมักนะครับในกระบวนการนี้เราจะพยายามเทน้ำ wort ลงถังหมักให้แรงๆนะครับเพื่อให้มันมีออกซิเจนผสมเข้าไปด้วยนะครับผมเพราะว่าการหมักในช่วงแรกๆเนี่ยยีสต์ต้องการออกซิเจนนะครับจากนั้นก็จะปิดถังหมักแล้วก็ติด airlock นะครับในระหว่างที่เราหมักเบียร์นะครับยีสต์ก็จะกินน้ำตาลที่อยู่ในน้ำ wort นะครับผมแล้วก็จะผลิตแอลกอฮอล์แล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละนะครับถ้าเราสามารถเก็บมันไว้ได้นะครับมันก็จะทำให้เบียร์ของเราซ่านะครับผมแต่ว่าในการหมักโดยการใช้ถังหมักแบบธรรมดาจะไม่สามารถเก็บก๊าซ ซี โอ ทู ได้นะครับผมก๊าซ ซี โอ ทู ก็จะถูกปล่อยออกทาง airlock นะครับผมแต่ถ้าเราใช้ถังหมักของ Fermzilla นะครับจริงๆแล้วก็สามารถติด airlock ได้เหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากว่าเราอยากจะให้เบียร์เรามีความซ่าในระหว่างการหมักด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเลยต้องเปลี่ยนจาก airlock มาเป็นการติดตัว Bowtie Spunding Valve แทนนะครับผมตัวนี้นะครับ Bowtie Spunding Valve ก็เป็นตัวที่สามารถเก็บแรงดันในถังหมักได้นะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ยีสต์ผลิตออกมานะครับก็จะโดนเจ้าตัว Bowtie Spunding Valve ตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับผมที่ตัวของมันสามารถปรับแรงดันได้นะครับว่าเราอยากจะปรับให้มันมีแรงดันเท่าไหร่ในถังนะครับก็คือเราอยากจะเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไว้เยอะแค่ไหนนั่นเองนะครับยิ่งเก็บไว้เยอะเบียร์ก็จะมีความซ่าสูงขึ้นนะครับโดยปกติแล้วผมก็จะปรับไว้ที่ สิบห้า พี เอส ไอ นะครับผมถ้ายีสต์ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เกิน สิบห้า พี เอส ไอ มันก็จะโดน release ออกมาทางช่องนี้นะครับ หลังจากหมักเบียร์ผ่านไป ห้าถึงเจ็ด วันนะครับเราก็จะทำการย้ายเบียร์ไปที่ถังหมักถังที่สองนะครับหรือที่เราเรียกว่าทำ second fermenter นะครับผมวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการย้ายเบียร์ออกจากพวกซากยีสต์ที่ทำงานเสร็จแล้วแล้วก็ตกตะกอนอยู่ด้านล่างนะครับตะกอนของยีสต์พวกนี้ก็อาจจะทำให้เบียร์ของเรามีรสชาติหรือว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องย้ายเบียร์ออกจากเศษซากยีสต์พวกนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเปิดถังหมักแล้วก็ย้ายเบียร์ไปถังหมักถังที่สองนะครับสิ่งที่ควรระวังในขั้นตอนนี้นะครับทุกครั้งที่เราเปิดถังหมักนั่นก็คือเรามีความเสี่ยงที่เบียร์จะติดเชื้อจากอากาศนะครับผมแล้วก็ มีความเสี่ยงที่เบียร์จะเกิดการออกซิเดชันโดยการสัมผัสกับอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราย้ายเบียร์เนี่ยเราจะต้องทำอย่างนิ่มนวลนะครับ ก็จะใช้สายยางแล้วก็ดูดน้ำเบียร์ไปถังหมักถังที่สอง โดยอย่าให้น้ำเบียร์เนี่ยกระแทกก้นถังจนทำให้เกิดฟองนะครับ ถ้าเกิดการออกซิเดชันก็จะทำให้เบียร์ของเรามีรสชาติที่ผิดเพี้ยนไปแม้กระทั่งสีก็อาจจะผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นถังหมักของ Fermzilla เขาก็จะมีกระปุกอยู่ด้านล่างนะครับ ยีสต์ที่ทำงานเสร็จแล้วมันก็จะตกลงมาที่กระปุกตรงนี้นะครับผม แล้วก็สามารถปิดวาล์วตรงด้านล่างนะครับ เพื่อตัดการเชื่อมต่อระหว่างกระปุกกับถังหมักนะครับผม จากนั้นเราก็สามารถแยกยีสต์ออกมา ไปทิ้งแล้วก็ทำความสะอาดกระปุกแล้วก็เอากลับมาติดไว้เหมือนเดิมได้นะครับผม ก็จะเห็นว่า process ของการใช้ถังหมักของ Fermzilla เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเปิดถังหมักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เบียร์ในถังหมักจะเกิดการติดเชื้อ หรือว่าสัมผัสกับอากาศภายนอกจนเกิดการออกซิเดชันเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆของการใช้ถังหมักของ Fermzilla นะครับผม โอเค จากนั้นเราก็หมักเบียร์ต่อนะครับจนถึงประมาณวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด เราก็จะทำการ dry hop นะครับ ถ้าเป็นถังหมักแบบเดิมนะครับแบบเก่านะครับ เราก็จะเปิดถังหมักอีกแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ เวลาเราเปิดถังหมักก็จะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อแล้วก็เกิดออกซิเดชันนะครับผม เปิดถังหมักเสร็จแล้วเราก็จะใส่ hop ลงไปนะครับ แล้วก็จะปิดฝาแล้วก็ติด airlock ไว้เหมือนเดิมหมักต่อนะครับผม ส่วนถ้าเป็นของ Fermzilla เนี่ยมันก็จะมีกระปุกด้านล่างเช่นเคยนะครับ ถ้าเราจะเอาอะไรใส่ในถังหมักนะครับ เราก็จะใส่ผ่านตัวกระปุกตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะเอา hop ใส่กระปุกนะครับ แต่ก่อนที่เราจะปล่อย hop เข้าไปในถังหมักนะครับผมอาจจะต้องทำการไล่ก๊าซออกซิเจนออกก่อนนะครับ โดยเราอาจจะต้องมีถัง ซี โอ ทู นะครับเพื่อทำการไล่ก๊าซออกซิเจนออกนะครับผม ไล่ก๊าซออกซิเจนออกแล้วก็จะทำการโยกวาล์วเพื่อปล่อย hop เข้าไปในถังหมักนะครับผม ก็จะเห็นว่าอีกแล้วนะครับในกระบวนการนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดถังหมักนะครับผม จะไม่มีความเสี่ยงของการติดเชื้อและการเกิดออกซิเดชันเช่นเคยนะครับ จากนั้นเราก็หมักเบียร์ต่อเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่ สิบห้า นะครับก็คือหมักครบ สิบสี่ วันแล้วนะครับ ในวันที่ สิบห้า เนี่ยเบียร์ที่อยู่ในถัง Fermzilla นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบียร์ที่มีแอลกอฮอล์แล้ว แล้วก็มีความซ่าแล้วด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเอา tap มาต่อ แล้วก็สามารถรินเบียร์ออกดื่มได้เลยนะครับสำหรับถังหมักของ Fermzilla เนี่ยก็จะจบภายใน สิบสี่ วันนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครต้องการทำการ cold crash เพื่อเร่งการตกตะกอนเพื่อทำให้เบียร์ใสขึ้นก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณอีก สองถึงสาม วันนะครับ แต่ถ้าเป็นถังหมักแบบธรรมดานะครับ ตอนนี้เบียร์ในถังหมักก็จะมีเฉพาะแอลกอฮอล์นะครับ จะยังไม่มีความซ่านะครับผม เราจำเป็นจะต้องย้ายเบียร์ไปที่ถังบรรจุขวดนะครับ ก็จะเห็นว่าเราต้องย้ายเบียร์อีกแล้วนะครับ ในทุกครั้งที่เราย้ายเบียร์เนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดออกซิเดชันแล้วก็การติดเชื้อขึ้นมาได้นะครับผม หลังจากย้ายเบียร์ลงถังบรรจุขวดแล้วก็จะทำการบรรจุลงขวดนะครับ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลแลคโตสลงไปเพื่อให้ยีสต์มีน้ำตาลกินในระหว่างที่มันอยู่ในขวดนะครับ ยีสต์ก็จะผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แล้วก๊าซพวกนั้นก็จะโดนอัดอยู่ในขวดนะครับ พอเราเก็บไว้อีก สิบสี่ วันเบียร์มันก็จะมีความซ่าขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่า process ที่เราใช้ถังหมักปกติเนี่ยจะใช้ระยะเวลานานกว่าการใช้ถังหมักแบบ Fermzilla ตั้ง สิบสี่ วันนะครับผม โอเคสรุปนะครับข้อดีของเจ้าถังหมักแบบธรรมดาแบบนี้นะครับก็คือมันมีราคาถูกนั่นเองนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สอง องร้อยถึงสามร้อย บาทต่อถังนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่อยากลงทุนอะไรเยอะนะครับผมว่าเริ่มต้นจากการใช้ถังหมักแบบนี้ก็เป็นความคิดที่ดีนะครับเพราะผมก็เริ่มจากถังหมักแบบธรรมดาแบบนี้นะครับผมส่วนข้อเสียของมันนะครับก็คือมันจะต้องเปิดถังหมักบ่อยแล้วก็ย้ายเบียร์บ่อยนะครับก็จะมีโอกาสเกิดการติดเชื้อแล้วก็การเกิดออกซิเดชันได้ง่ายนะครับผมและอีกอย่างก็จะใช้ระยะเวลาในการหมักนานถึง หนึ่ง เดือนนะครับแต่ถ้าเป็นถังหมักของ Fermzilla นะครับข้อดีของเขาก็คือมันสามารถหมักในระบบปิดได้นะครับผมก็สามารถเก็บแรงดันได้ ก็จะทำให้เบียร์เนี่ยมีความซ่าเลยในระหว่างที่หมักนะครับผมในระหว่างการหมักก็ไม่ต้องเปิดฝาถังหมักเลยนะครับก็ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในระหว่างการหมัก แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการเกิดออกซิเดชันเนื่องจากเบียร์สัมผัสกับอากาศนะครับผมและอีกอย่างมันก็ใช้ระยะเวลาในการหมักเร็วกว่าด้วยนะครับสามารถลดระยะเวลาจาก หนึ่ง เดือนจนเหลือ สิบสี่ วันได้นะครับผมส่วนข้อเสียของเขานะครับก็คือราคาแพงนั่นเองนะครับผมราคาจะอยู่ที่ราวๆ สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับเพื่อนคนไหนที่ต้องการใช้ถังหมักแบบนี้นะครับก็ทำใจไว้ได้เลยนะครับว่าจะมีอุปกรณ์อื่นๆงอกมาอีกเยอะแยะเลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอุปกรณ์และวัตถุดิบในการทำเบียร์นะครับผมรวบรวมลิงก์ร้านที่เขาขายวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้แล้วก็แปะไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมหรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเอาอุปกรณ์ตัวไหนมารีวิวอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ